ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูยุ้ยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยข้าวกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวคืออะไร และข้าวนะคะได้มาจากที่ไหนกันนะ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆข้าวนะคะเป็นธัญพืชที่คนไทยนิยมใช้เป็นอาหารค่ะมีหลากหลายชนิดแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะเด็กๆข้าวที่เด็กๆได้เห็นนะคะหรือได้รับประทานส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวสวยค่ะที่มีเม็ดสีขาวแบบนี้เห็นไหมคะแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะก็จะเป็นเมล็ดสีขาวเหมือนกันแต่ว่าจะมีความเหนียวหนึบติดกันเป็นก้อนนะคะที่เด็กๆเอาไว้กินกับหมูปิ้งนั่นเองเอาละค่ะและมีข้าวอีกหนึ่งอย่างนะคะที่คนไทยนิยมรับประทานกันนั่นก็คือข้าวกล้องค่ะเด็กๆแล้วที่บ้านของเด็กๆล่ะคะนิยมรับประทานข้าวแบบไหนกันบ้างลองถ่ายรูปมาให้คุณครูยุ้ยได้ดูกันบ้างนะคะ